ได้ตัวหนึ่ง สบายดีทุกคน สบายดียามค่ำยามมืด บ่ได้อัพคลิปกะหลายมื้อเติบทุกคน เพราะว่าคาเกี่ยวข้าวนะช่วงนี้ คาเกี่ยว ข้าวคาขนข้าวนะ เฮาก็เลยบ่ได้สู่ไปหาอยู่หากินทางใด มื้อนี้เลยได้มีโอกาสทุกคน มาก้านทุกคน มาก้านนกนั่นแหละ แถว ฮ่องพี้แหละ เพราะว่าแถวบึงนี่มันบ่อยู่ มันบ่นอนแล้ว เฮาบ่ได้ก้านเนาะทางนี้ ถ้ามันนอนมันจะนอนบางช่วงเดือน 11 เนาะ แต่ว่ามันกายไปแล้วเดี๋ยวนี้ มากับพี่อ้ายเนาะ แยกกันเยืองอยู่ ไป ลุยเลยทุกคน ตอนค่ำๆนะ เฮาว่าสิมาจอบมัน มันคาแต่ขนข้าวนั่นแหละ เลยบ่ได้มา เพื่อเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็พอดีค่ำทุกคนเอ้ย ขนข้าวเอางัวเอาหมอเข้าคอกเข้าแล้งก็พอดีค่ำ ไป นก นก ทุกคน นก
นก นกกวัก
นกกวักบ่
เอานกก่อน
ฮะ เดี๋ยวๆ ป้า ลูกทำอิด สิแม่นบ่ถืก ปลดเกิบเลยทุกคน
เอาได้บ่ คันบ่ได้ก็ไปเอาเกิบ นี่นกเจ้า
นกไก่นา นกไก่นา
นกไก่นาบ่ ตายเลยนะ ดูทางหมุนเข้าไปเอากะ มีแต่หนาม
มีแต่หนามทุกคนเลย
ก็สิได้ หมุนเข้าไปขาก็ออกบ่ได้เลยอยู่นะ
โอ้ ย่างมาบ่โดนก็เห็นรถทุกคน ນີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ຕົວໜຶ່ງ ນົກໄກ່ນາເດ້ເນາະ.
ຈັກ
ນີ້ ນົກໄກ່ນາເດ້ນີ້ ມາແລ້ວທຸກຄົນ ໄດ້ຕົວໜຶ່ງລະ ນີ້ ຖືໂອເຄຢູ່ ຮະ ໝານ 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 ແຕ້ມໜຶ່ງ. ໄປທຸກຄົນ ໄປຫາອີກບັດນີ້ ໜ້າຈະເປັນນົກໄກ່ນາ ຫຼືວ່ານົກກວັກນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ບໍ່ຮູ້ຄັກປານໃດ. ຍັງເກັ່ງກັນນົກກວັກຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ເຂົາເຈົ້າກໍຕັດເຂົ້າຢູ່ຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ຂຶ້ນຢູ່ ຈົນ 8 ໂມງແລ້ວ ຕັດພິລຶກໂພດທຸກຄົນ. ໂອ້ ໄປ ດຽວໄປຫາການນົກເຈົ້າຕໍ່ອີກ. ເຮົາກໍມາແລ້ວມາພໍ້ອັນນົກອັນກີ້ນີ້ແຫຼະ ເກືອບບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ລູກທີໜຶ່ງນະບໍ່ຖືກ <laughs> ໃຄແຕ່ມັນຍັງບໍ່ບິນໄປ. ລູກທີສອງນະ ຕັບຫງອຍລົງມາເລີຍ. ໄປ ຍ່າງຕໍ່ອີກ ໝານແຫຼະ. ຕອນນີ້ພາກັນຍ່າງເມືອແລ້ວທຸກຄົນ. ຍິງກໍບໍ່ຖືກທຸກຄົນເອີຍ. ນົກເຈົ້າຫວ່າງມັນບໍ່ລົມນີ້ມັນລັກທຸກຄົນ. ຍ່ອງສະແມວກໍບໍ່ໄດ້ຍິງມັນ. ນົກເຈົ້ານະຫຼາຍຢູ່. ເຫັນໝູ່ໜຶ່ງມັນນອນ ປ້າ ບິນຜຶກໆໆ ຄ່ອຍໄປກະບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ໄດ້ຍິງໂຕດຽວກໍລູກຫີນບໍ່ໄດ້ເລື່ອງນະ ລູກຫີນມັນຢາກນ້ອຍໆ ມັນຢູ່ສູງ ມັນຢາກແຜ່ວ. ໂຕທີສອງກໍຢູ່ປາຍອັນຖົມ ກໍບໍ່ຖືກອີກ ມັນໄກໂຕນະ. ໄປ ດຽວຍ່າງມາກ່ອນທຸກຄົນບັດນີ້. ເປັນນົກໂຕດຽວທຸກຄົນເອີຍ ສ່ຳທຸກຄົນເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ໃນຂອງພີ່ອ້າຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ກາງເກງກັບນົກກວັກທຸກຄົນເອີຍ ພໍດີໄດ້ລາບມື້ອື່ນເລີຍ. ດຽວພໍ້ກັນມື້ອື່ນທຸກຄົນ. ປວດບີແຂ້ງແຮງໆແລ້ວຕອນນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ມັນອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ໂກ ໂກ ໂກ.
นกอันไก่นาได้ทุกคน เขาคิดว่านกกวักบ่แม่นเนาะมาถามพ่อเช้านี่แหละ กำลังปิ้งอยู่ตอนนี้มันๆนะ มาตัว มันๆน่ะลิ โอ้ พี่เหลือมัน ไผจะลุก นัวๆได้มันๆเนี่ย หน้าตายังบ่ได้สวยสำเร็จทุกคนเลย ตื่นมาแล้วก็ลุกมาอัน คั่วนกเลย ส่วนตัวนี้มันโชว์ทุกคนเอ้ยเป็ดเฮา แบบอากาศมันเปลี่ยนแปลงหลายนะจักหน่อยร้อนจักหน่อยหนาว คือเฮายังบ่ได้ปล่อยออกได้จักไหนๆมันโชว์ได้เป็นทิศสองทิศเลย นี่ เกลือห้ำทุกคนเลย กินอยู่หามันย่างแบบเกะเกะเกะฮะ มันทกแข้งบ่อยากออกฮะ คือเส้นเอ็นมันบ่ยืดบ่แข็งเลยนี่ เดี๋ยวไปหาอันลาบนกก่อนให้แม่เผาถ่าเอาลงมาใส่หน้าเนาะ โอ้สิได้จ้อยๆคืนนี้นกร้ายขนาด มันชวดๆทุกคนเลย เอ้าเหี่ยซ้ำ ผักเบิดกระดูกเลยนะมันๆนัวๆ ฮะ เอาก้อยเอาลาบมาทุกคน ก้อยเอาบ่แม่นลาบลืม ลาบจะมีน้ำเนาะ คล้ายๆกับก้อยกระป๋อมนี่แหละ <coughs> เด้ ว้ามันคักเลย อ่ะเอามาทุกคนได้เลยได้นี่ อันนี้ให้แม่เนาะถ้วยน้อยๆอันนี้แบ่งไปหน้าพี่อ้ายไปนำกันคืน ดี มาได้ทุกคนกินข้าวนำกัน มันดีเลยของเราใส่เผ็ดๆหน่อยเนาะแม่กินเผ็ดบ่ได้ เอาดูพอเอาดู
โอเค
ชิมดู
แซ่บแซ่บ
ปูนผู้ทางนั้นกะเก่งหางลอกแรกลอกแรกลอกแรกเดี๋ยวอยากเข่าเลย ได้ได้ ฮัลโหล ได้โอเคอยู่พอ
แซ่บแซ่บนะเฮ้ย
เอามาทุกคน ลาบนกไก่นา
เบิ่งจะเอาเรื่อง
ก้อยนกไก่นา นี่ ทุกคน มา ยามเช้าก็สิได้ยินเสียงหมอหลอกหมอลำเลยเนาะผู้เฒ่าหันเปิดหมอหลอกหมอลำ มาแข้ง ผักเนาะ แต่กรอบๆในปาก
อยู่นอนหอนอนกระแผลเนาะ กินเลย
จุดที่หนึ่งบ่ไป กำลังยวง บึบๆจุดที่สองงายถ่วนเลย
มันไม่ได้เป็นไฟดอก
อ้าวพูดอ่ะ อ้าวน้อยโอ้มันคือว่าอยู่แต่ว่ามอยให้น้องกินแหน่ อ้าวอะไร กินข้าวมาเฮาหน้าได้เรียบร้อยทุกคน สิลงมัดข้าวได้ตอนนี้พอพลงก่อนแหละ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนไว้พอกันคลิปหน้าเนาะ สวยเลย10 โมงแล้วเขาลงมัดข้าวสวยเนาะเพื่อน้ำหมอกมัน ให้น้ำหมอกมันจางก่อน ช่วงอันเช้าหลายมันก็น้ำหมอกมันยังติดอยู่น้ำพรเข่านะมันสุ่มเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้าทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจถึงสิหน่อยก็ภูมิใจทุกคนดีใจนะบ๊ายบาย